ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระเถรานุเถระ สวัสดี สามเณรทุกรูป และเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้ ผมจะมา แหล่พระคุณแม่โดยใช้ทำนองแหล่อีสานเชิญฟังได้ณบัดนี้ครับ บัดนี้ นะ คุณ เฮานี่ นะเกิดมาก็ต้องมีนอกพ่อแม่ คันบ่มี พ่อแม่แล้วสั่งสิได้เกิดมา คุณแม่หลายดอกว่าฟ้า หนักกว่านั้นผู้ พามแม่นเสียวน้อยยังมา สั่งตานอ เทียมใด ไผผู้ลืมคุณแก้ว มารดาพ่อกับแม่ตกนรกว่าเที่ยงแท้ ไปนาแม่นแน่นอน สิได้รับความ นอ เดือดร้อน ฮ้อนแห่งบ่มีหาย ตกอาบายอเวจี แม่นบ่มียังแล้ว เมียนาเอ้ยมารดาแก้ว มีคุณอาจนั้น เนกบ่ อาจนับอ่านทวนพระคุณแก้วพ่อแม่เฮา แม่นเสียวนอเป็นฟ้า มาเป็นกระดาษน้องเขียน เอาผู้เขาเป็นปากกาขีดเขียนแทนพระคุณ ทาน หาบา มาณ บ่มีใด แนวใด ใดบ่มีทอ ขอ ให้พวกน้อพี่น้องประคองไว้ อย่ารอควร ตั้งแต่เมื่อเกิดพ้น พ่อแม่คอยดูแล คอยถนอมนอ บุตรตากันสวรรค์ นอแรงเจ้า นะพ่อกับแม่ ของ คอยเฝ้า ถนอมเอาเด้อลูกซอยคนแม่ เลี้ยงตั้งแต่น้อยจนได้ ว่าใหญ่มา คุณแม่ หาของป้อนตั้งแต่นอน อยู่ในอู ยังบ่ หูเหตุใด ให้แอวแต่นม คุณแม่จมหัว ขึ้นเหมือนตาพอหิมเหียคน แม่ วิไล ยุงนั่นบ่อยตอมนะคุณแม่ หอมเนื้อดมแก้ม แนมดูลูกน้อยอ่อนคุณแม่ ยามเก่าป้อนยามหอนแม่กะวี นอกจากนี้ขี้และเหี่ยวแม่เที่ยว บาย เมียนปานใดกับผู้ฝ่ายเสร็จสวยลูกเกียง คุณแม่ อดสาเลี้ยงจนว่าปากเบาได้ พระคุณเจ้า กะเราสอน สอนให้หัดเฮียนเดินสอนให้ยืนสอนให้เดิน สอนให้เอิ้นพ่อและแม่ สอนให้เอิ้นเฒ่าแก่สุมหมู่ญาติน้องพี่น้ องลุงป้าแม่ยายาย สอนให้เอิ้นน้องอายปู่ย่าตายาย ให้หูจักบายน้องเวียงงานนอกการสร้างสอนใน ทางเดินเรียนรู้ กอกาเดือกอไก่ โอ โอโอโอ ให้หูจักหน่อยนอจากไง ให้หูจักนอปากเว้าพระคุณ เจ้าพ่อแม่สอน กินบ่ เป็นแม่กะปอนโอ้ โอ้โอ้โอ้ นอนบ่เป็นแม่กะความเพียรถนอมจนใหญ่กะมา แล้วจนว่าตัว พ่อ กับแม่โซจนผอมเท่า หายกินมัวเศร้า ก็ป่าเจ้านั่นเป็นห่วง อยากให้ลูกเป็นพวนเป็นพวงพ่อแม่เพียนลำได้เพียงกำว่าเกิงกันนั้น สาธุชนทุกท่าน จงฟัง เหตุและฟังผลพาคุณแม่ ของตนมีมากมายหลายล้น ขอให้เป็นคนกตัญญูเนื้อไว้ แทนคุณแม่ตลอดกาล อย่าสะเป็นคนมาน เหนือสู้ คน เหนือทุกท่าน ให้จำไว้ เหนือกะโยมศรัทธา โอ้ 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 หนึ่ง